โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดค่ายโครงการคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับด้านคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเน้นย้ำในด้านคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียน ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นประธานเปิดโครงการค่ายคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้าร่วมโครงการ โดยมีนายพยุงศักดิ์ พลเยี่ยม หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะคณะกรรมการจัดโครงการกล่าวรายงานว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จัดโครงการค่ายคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้นักเรียนเข้ารับการอบรมตามกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับด้านคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเน้นในด้านคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียน ด้านนางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวว่าจากการได้รับฟังคำกล่าวรายงาน นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่ง สำหรับนักเรียนทุกคนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ ปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่าความเสื่อมโทรมทางด้านจิตใจมีมากขึ้น สภาพความเป็นจริง ค้นพบได้ยากในตัวบุคคล แต่กลับมามีความเจริญด้านวัตถุแทนที่ ความสงบสุขในสังคมกำลังลดน้อยถอยลงไปทุกขนาด คดีอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหารักในวัยเรียน ปัญหานักเรียนขาดความรับผิดชอบ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เกิดจากหลายองค์ประกอบ และสิ่งแวดล้อมที่ขัดเกลา อย่างไรก็ตาม ปัญหาเหล่านี้จำเป็นจะต้องพัฒนา หากปล่อยไว้ให้เป็นไปตามยถากรรม จะกลายเป็นปัญหาที่กระทบต่อชีวิต ความเป็นอยู่ของสังคม การจัดโครงการค่ายคุณธรรม ประจำปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ ถือเป็นการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยอาศัยหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาจะทำให้เยาวชนได้เปลี่ยนแนวคิดและพฤติกรรมเสียใหม่ และยังเป็นเกราะป้องกันให้เยาวชนห่างไกล และรู้เท่าทันปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งนับว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ได้รับผลตรงเป้าหมายเป็นอย่างยิ่ง นางมรกตจันทรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี กล่าวปิดท้ายว่า สถานศึกษาเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการศึกษา ให้การศึกษาเป็นไปเพื่อพัฒนานักเรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ และคุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ให้เห็นถึงคุณค่าของตนเอง มีวินัยในตนเอง ปฏิบัติตนเองตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนเองนับถือ มีคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้องตามวัยเด็ก ให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ เที่ยงตรง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และพัฒนาตนเองให้มีทักษะชีวิตในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างเฉลียวฉลาด โรงเรียนเทศบาล สาม ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จึงจัดโครงการค่ายคุณธรรมขึ้น เพื่อเป็นการสนับสนุนให้นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน ได้น้อมนำหลักปรัชญาพอเพียง สู่การปฏิบัติในหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม ซึ่งจะนำนักเรียนมีคุณธรรมอันพึงประสงค์ ที่ประเทศชาติต้องการอย่างยั่งยืนต่อไป โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียนได้ตระหนักเห็นคุณค่าของทางวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทย เพื่อให้นักเรียนฝึกปฏิบัติตนตามคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากรในโรงเรียน เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และเพื่อให้นักเรียน ครูบุคลากรในโรงเรียน มีวินัยมีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ในโรงเรียนและชุมชนของตนเอง โดยโครงการค่ายคุณธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แบ่งการอบรมเป็น สอง วัน โดยมีพระคุณเจ้ามาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน ก่อนจากกันวันนี้นะครับ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ต้องการรับสมัครครูอัตราจ้าง ดังนี้ วิชาเอกภาษาไทยจำนวนหลายอัตรา วิชาภาษาอังกฤษจำนวนหลายอัตราสำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเวลาราชการ และต้องขอกราบขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา และต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไป สวัสดีครับ